สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่เราก็จะพาน้องๆเล่นลูกบอลโยคะนะคะ อ๋อน้องรุ่งเล่นลูกบอลโยคะครั้งแรกนะคะ จะเล่นไหมเนาะ น้องรุ่งของเรา
เข้าใจนะ โชว์มาโชว์มา
มาแล้วมาแล้วเด็กๆมาออกกำลังกายกันแล้วเด็กๆเร็ว
โชว์มา โชว์มา
มาแล้วเร็ว
มา มาโชว์มา
ลุงเล่นแล้วนะคะเริ่มเล่นแล้วนะคะ ต้องขอบคุณพี่กรุณานะคะสำหรับลูกบอลโยคะนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เล่นสนุกใหญ่เลยนะคะ พี่งามโชคนะคะ
เอาเอา มาไปใจมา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  มาเร็ว สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ
ๆอ่าพับเพียบหน่อยพับเพียบเพียบพับเพียบ
นั่งสวยๆค่ะนั่งสวยๆคนเก่ง
ค่ะสวย
สวัสดีจ้าสวย
สวัสดีค่ะสวย สวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะสวัสดีทุกท่าน น้องเนมอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้น้องเนมอนก็มาที่นี่ด้วยนะคะ พี่ พี่โชคพี่งามโชคนะคะ
อยากได้ของเล่น
เล่นแหละ
นี่
น้องรุ่งของเรานะคะ เห็นแล้วนะคะน้องรุ่ง พี่พอใจก็จะเป็นสาวเรียบร้อยนะคะไม่ไม่เล่นนะคะพี่พอใจ พี่พอใจเล่นไม่อ่าพี่พอใจไม่เล่นนะคะเล่นแต่พี่งามโชคกับน้องรุ่งของเรานะคะ
นายยังไม่ใช่ไม่ใช่
พี่งามโชคนะคะเอ้ยน้องรุ่งฟ้านะคะ อ้าวน้องรุ่งฟ้า เตะนะคะน้องรุ่ง น้องรุ่งเตะไหมคะน้องรุ่งอ้าวเล่นอะไรนะคะน้องรุ่งของเราออกกำลังกาย ลูกบอลโยคะนะคะ
ชกมาชกชกชกมา ชก ชกมา
อ้าว
มา มา มาชก ฮะ
พี่งามโชคจะไปแย่งกับน้องเหรอคะวิ่งไปหาน้องนะคะพี่งามโชค พี่นางโชคอยากเล่นกับน้อง น้องรุ่งของเราค่ะเห็นรถมา อ๋อ ไม่เบาเลยนะคะน้องรุ่งของเรา พี่งามโชคมาแล้วพี่งามโชคเตะหน่อยอ่ะพี่งามโชคอ้าวพี่งามโชคของเรานะคะ อ่า เล่นเล่นแล้วอ่ะพี่งามโชคเล่นแล้ว น้องรุ่งอยู่ฝั่งนู้นค่ะน้องรุ่ง น้องรุ่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ พี่งามโชคอ้าวเตะแล้วนะคะน้องรุ่งอยู่ไหนคะ น้องรุ่งน้องรุ่งอยู่ไหนคะน้องรุ่งอยู่นี่นะคะ
ชกชกชก ต้ม
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วครับลูกหนึ่ง
แตกไปแล้วลูกนึงนะคะพี่โชคทำแตกนะคะ พี่น้ำโชคทำแตกไปแล้วลูกนึงค่ะ แตกแล้ว อ้าวเอาเตะน้องลุงเตะเตะอ่ะ อ้าวน้องลุง น้องลุงเตะอ้าวมีพ่อควานกับพี่เสียนะคะอ้าว อ้าวเตะ น้องลุงเตะค่ะน้องลุง
โจกเจาะอย่างเดียวเลย อาเองไปเอาลูกนั้นให้ให้มันเล่นไป
พี่โชค พี่โชคตำแตกไปลูกหนึ่งแล้วนะคะ อย่านะพี่โชคนะไว้ให้น้องรุ่งสักลูกหนึ่งนะ น้องรุ่งไม่มีอะไรออกกำลังกายนะคะพี่โชคอขอลูกบอลหน่อยนะคะอ่ะพี่โชคมา มาเตะกับน้องรุ่งมาเร็ว เล่นไหมเล่นไหมอ้าวน้องรุ่งน้องรุ่งค่ะ อ่าพี่โชคอ้าวน้องรุ่งนะคะอาเตะด้วยกันมาเราส่ง สองคนมาเตะด้วยกันมา น้องรุ่งกับพี่โชคจะเล่นนะคะแต่พี่พอใจ เป็นสาวเรียบร้อยไม่เล่นนะคะ ก็จะพาน้องๆออกกำลังกายนะคะเล่นช่วงเช้านะคะวันนี้ แย่งกันละ
ชอบนี่นี่นี่ชอบชอบ ชอบนี่ นี่นี่
พี่โชคเล่นไหมพี่โชคเตะไหมอู้พี่โชคก็เตะนะคะ อืม
รู้สึกว่าการที่ได้ออกกำลังกายมากกว่าช้างอีก
อ่าควานสวัสดีค่ะพ่อควานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ลุงชอบเล่นลูกบอลนะคะ เป็นความสุขของน้องรุ่งนะคะน้องรุ่งร่าเริงแจ่มใสนะคะส่วนพี่พอใจก็จะเป็นสาว เป็นสาวเรียบร้อยนะคะพี่พอใจนะคะ บรรยากาศช่วงเช้านะคะจะให้น้องๆได้ออกกำลังกายนะคะวันนี้ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอ๊ะ
เตะเอาน้องลุงเตะไม่เตะนะคะ ถ้าเป็นลูกบอลน้องลุงจะเตะค่ะ เอาลุงฟ้าลุงฟ้าเอาเตะลูกเตะ พี่โชคพี่โชคระวังแตกนะลูก
โอ้
ตาก็มาด้วยนะคะวันนี้
เอา ชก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  นี่นี่นี่ เอ๊ะ เราเจ็ด จะยังยืดยังยืดเลยอันนี้
น้องรุ่งนะคะเล่น ชอบเล่นนะคะน้องรุ่งจะนิสัยร่าเริงแจ่มใสนะคะ ลูกซนนะคะ
ชกชกชก ชกแน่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 
พี่โชคก็งาออกแล้วนะคะจะ แทงนะคะใช้งาแทงแตกไปลูกนึงแล้วนะคะ พี่พอใจก็จะอยู่ทางนี้กับแม่ๆนะคะ พี่พอใจจะไม่เล่นนะคะเป็นสาวเรียบร้อย ใสดีนะคะพี่พอใจ น้องรุ่งฟ้านะคะมาดูดนมแม่ก่อนนะคะพักดูดนมแม่ก่อน พี่พอใจเริ่มขึ้นเหยียบแล้วนะคะอ้าวขึ้นเหยียบแล้วนะคะพี่พอใจ จะเล่นไหมก็ไม่เล่นนะคะพี่พอใจ น้องรุ่งกินนมนะคะ พี่พอใจก็จะยืนนิ่งนะคะเรียบร้อยมากเลยนะคะพี่พอใจของเรา เป็นสาวเรียบร้อยส่วนน้องรุ่งเป็นสาวซ่านะคะ
มา มา มา
เตะหน่อยค่ะพี่พอใจเตะหน่อยค่ะพี่พอใจเตะหน่อยลูกเตะหน่อย
มา
ออกกำลังกายกับเขาหน่อยนะคะอ้าว
อันนี้เหมือนแม่เขาครับ เหยียบอย่างเดียวครับ
แม่นะคะเหยียบอย่างเดียว
เหยียบให้แตกอย่างเดียวครับ
ค่ะไม่ไม่กล้าเล่นนะคะพี่พอใจ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ เมตตาน้องรุ่งฟ้า พี่พอใจแล้วก็แม่แสนรักแม่แก้วตาแม่ฟ้าใสนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ